กลับมาสู่ในช่วงที่ 3 ค่ะ ช่วง V Victory ชัยชนะเป็นของผู้ที่ไม่ยอมแพ้
ไม่ยอมแพ้
สัปดาห์นี้ค่ะพี่น็อตเราจะพาคุณผู้ชมแล้วก็พี่น็อตนะคะ ไปพูดคุยเส้นทางสู่ความสำเร็จของท่านรองผู้อำนวยการบุญสมเดชธรรมฤทธิ์ค่ะ ในเรื่องเกี่ยวกับนะคะ การที่ทำให้ทีมโรงเรียนสตรีวิทยา 2 ประสบความสำเร็จในแทบทุกประเภทกีฬาเลยล่ะค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากเลยครับ อยากจะรู้นะครับว่าท่านมีแนวทางและก็มุมมองในการบริหารการกีฬาของโรงเรียนยังไงบ้างนั้น เราไปพูดคุยกับท่านกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
V Victory สนับสนุนโดย Sport Hero
ครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้ถือว่าพิเศษสุดอีกครั้งหนึ่งครับเราได้รับเกียรติจากผู้บริหารของโรงเรียนสตรีวิทยา 2 ซึ่งเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันว่ายน้ำพิกุลแชมเปี้ยนชิพนะครับครั้งที่ 14 นั่นก็คือท่านรองบุญสมเดชธรรมฤทธิ์ครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวิทยา
สวัสดีค่ะ
2 รักษาราชการแทนท่านผู้อำนวยการ
ค่ะ
โรงเรียนสตรีวิทยา 2 ก่อนอื่นก่อนที่จะไปว่ายน้ำพิกุลเกมพิกุลแชมเปี้ยนชิพนะครับอยากให้ท่านรองบุญสมได้เล่าถึงความเป็นมาของรองกับโรงเรียนสตรีวิทยา
ค่ะ ค่ะ
2 ให้เราฟังหน่อยครับ
อ๋อค่ะก็คือเดิมก่อนที่ย้ายมาเนี่ยนะคะ
ครับ
อยู่โรงเรียนทางแถบฝั่งธนแล้วก็ระยะทางที่ไปทำงานไกลมาก
ครับ
ก็เลยย้ายข้ามเขต ตอนนั้นเป็นเขต3ก็มาอยู่เขต2อะนะคะที่อยู่ใกล้บ้านเพราะบ้านอยู่บางกะปินะคะก็ย้ายมา
อืม ครับ
ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้หลักผู้ใหญ่ในเขต2ให้ย้ายข้ามเขตมานะคะ
อืม
ก็มาลงที่สตรีวิทยา2เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2550 ค่ะ
โอ้ย้อนไปประมาณ7 ปี
ปี 7 ปีค่ะ
อาจารย์มาเป็นรองผู้อำนวยการเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นรองมาหลายโรงเรียนแล้วค่ะ
มีโรงเรียนอะไรบ้างครับ
ก็ ที่โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบังก็ปฏิบัติหน้าที่รองอยู่นะคะ
อืมครับ
แต่มาลงตำแหน่งจริงๆที่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีนะคะ
อ๋อโรงเรียนใหญ่เลยมัธยมขนาดใหญ่
ก็มาอยู่ฝ่ายทั้งฝ่ายปกครองแล้วก็ฝ่ายวิชาการ
อืมด้วยใบหน้าเราอะบุคลิกมาดุ <laughs> ถึงให้อยู่ปกครอง
<laughs> ไม่ใช่หรอกเขาปกครองยุคใหม่เขาต้องเป็นคนที่เข้าใจเด็ก
อ๋อ
นะคะ เข้าใจเด็กแล้วก็ สามารถที่จะทำให้เด็กมีวินัยในตัวเองได้
ครับ
โดยใช้จิตสำนึกสร้างวินัยในตนเองมากกว่าใช้วิธีการขู่บังคับหรือการตำหนิอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆท่านรองจบอะไรมานะครับ
จบครุศาสตร์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมา
อ๋อ
คณะครุศาสตร์เอกเคมีวิชาโทจิตวิทยา
อ๋อก็เลยได้จิตวิทยามา
ค่ะ ค่ะใช่ใช้กระบวนการจิตวิทยาเข้ามาดูแลนักเรียน
ช่วย ครับ
มันจะได้ผลแบบยั่งยืนกว่า
จากรองผู้อำนวยการที่สุรศักดิ์มนตรี
สมนตรีก็เป็นฝ่ายปกครองแล้วก็วิชาการ
ครับ
แล้วก็ย้ายไป อยู่ที่โยธินบูรณะ ซึ่งขณะนั้นโยธินบูรณะเนี่ยในโอกาส
อืม
60 ปีพอดี
ครับ
เขามีการเปลี่ยนแปลงโรงเรียนก็คือจากโรงเรียนชายล้วน
ครับ
มาเป็นสหศึกษา ก็อาจารย์ที่นั่นยังไม่ถนัดเรื่องนักเรียนสตรี
อืม ครับ
ก็เลยเอา รอง ที่เข้าใจเรื่องสตรีด้วย
ครับ
ก็เป็นรองผู้อำนวยการ ในยุคนั้นคือรองผู้การฝ่ายปกครอง
อืม
เป็นหญิงคนแรกของโยธินในรอบ 60 ปีนะคะ เป็นผู้หญิงคนแรก
<laughs> ครับก็เป็น
อยู่ที่นั่น 10 ปี
อย่างยาวนานเลยทีเดียวแล้วจากโยธินก็
ค่ะ ก็ทางการเมืองมีผลทางการเมืองก็ ย้ายไปอยู่จารประดิษฐารามวิทยาคมที่ฝั่งธน
อ๋อ จปวครับ
ค่ะ อยู่ประมาณ 2 ปี ก็เป็นโรงเรียนที่อบอุ่นน่ารัก
อือฮึ
แล้วก็ชุมชนดีช่วยกันทำงาน
ครับ
แต่ว่าปัญหาของ ตัวดิฉันเองก็คือไกลบ้านมาก ออกจากบ้านแต่เช้า
อืม
แล้วก็ลูกก็ยังเล็กอยู่ก็เลยขอย้ายกลับ
มาที่เขตอือฮึ
มาอยู่ใกล้บ้านก็เลยมาอยู่เข้าเขต2
อือฮึ
ก็เลยได้มาอยู่ที่สุรศักดิ์ที่โรงเรียน
สตรีวิทยาสอง
สตรีวิทยา2นะคะ
ครับอาจารย์มาสตรีวิทยาสองในยุคแรกๆนี่เป็นไงบ้างครับยุคนั้นผอเป็นใครนะ
ในยุคผู้อำนวยการเชิดชัยพลนิวัฒน์ถือว่าเป็นบุคคลที่มีศักยภาพสูง
อืม
แล้วก็มีภาวะผู้นำสูง
ครับ
และเป็นคนที่มีความคิด สร้างสรรค์มาก และเป็นคนที่มองทุกอย่างรอบด้านนะคะ
อืม อือฮึ
ก็บริหารโรงเรียนสตรีวิทยา2ซึ่งอาจจะยากลำบากได้บางประการ เพราะว่า
ครับ
เป็นยุคที่โรงเรียนสตรีวิทยา2กำลังเริ่มในยุคที่จาก2โรงเรียนรวมมาเป็น1โรงเรียน
จากมัธยมต้นกับมัธยมปลาย
มารวมกันนะคะ
รวมกันอ๋อ
คือเดิมโรงเรียนเนี้ย เราเป็นโรงเรียนเดียวกัน แล้วยุคหนึ่งก็ไปแยก
ครับ
ได้ 6-7 ปีแล้วเราก็มารวมกันอีก
อือฮึ
เพราะนั้นตอนรวมกันเนี่ยก็เหมือนกับเอาบริบทของโรงเรียนมารวมกัน มีความแตกต่างกันเรื่องความคิดเห็นเรื่องวัฒนธรรมหรือความเชื่อบ้าง
ครับ
แล้วมารวมกันนะคะ แต่ว่าความเป็นภาวะผู้นำก็สามารถรวมได้ แล้วก็
อืม
ช่วยกันพัฒนาโรงเรียนนะคะในยุคนั้นก็มีความโด่งดังในเรื่องศิลปะดนตรีกีฬาและวิชาการเป็นอย่างมาก
ครับ อือฮึ
แล้วผู้บริหารก็เข้าถึง นักเรียนจริงๆ เข้าถึงครูจริงๆ แล้วก็ทำงานด้วย
ครับ
การอุทิศตัวเสียสละเพื่อโรงเรียนอย่างแท้จริง
อือฮึ อืม
โรงเรียนก็โดดเด่นมากในยุคนั้นนะคะโดดเด่นยุคมาก
ครับ
แล้วใครจะเป็นผู้บริหารในยุคนั้นเนี่ยผู้อำนวยการก็ จะคัดสรรอย่างดีที่จะเอาผู้ รองผู้อำนวยการหรือทีมบริหารที่มีศักยภาพเข้ามาพัฒนาโรงเรียน
ครับ
ใครจะมาที่นี่ก็ต้องผ่านสัมภาษณ์ต้องดู background ดูอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ
อืม
ที่จะเข้ามาสู่ฝ่ายบริหารที่นี่
จนมาถึงยุคปัจจุบันที่ท่านรองบุญสมได้รักษาราชการแทนท่านผู้อำนวยการด้วยเหตุการณ์ที่หลายคนก็ทราบดีแล้วเกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วงโยธวาทิต
ค่ะ
นะครับที่การเดินทางไปเคสนั้นเป็นยังไงครับความรู้สึกของท่านรองบุญสม
แค่นั้นก็เราก็รู้สึก เสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
บางอย่างเราก็ไม่สามารถที่อธิบายสังคมได้นะคะแต่ไงก็ตามถือว่าเด็กทุกคนก็มีศักยภาพ
ครับ
แล้วก็ ต้องการการแสดงออกและต้องการการสนับสนุนนะคะ
อือฮึ อือฮึ
แต่ก็จะไม่เอ่ยถึงในสิ่งที่ผ่านมาแต่สิ่งเหล่านี้เด็กเขาก็ได้สั่งสมประสบการณ์ได้ชนะเลิศในระดับประเทศไทยก็หลายรางวัล
ครับ ครับ
แต่เรื่องจากอะไรก็ตามเนี่ยทำให้เกิดเหตุการณ์สิ่งเหล่านี้ขึ้น ก็ทำให้เป็นจุดหนึ่งที่ต้องหันกลับไปทบทวนว่า
อือฮึ
เราจะต้องเดินหน้าอย่างไรหรือ
อืม
ดูแลกันยังไงเพื่อให้วงเนี่ย เจริญก้าวหน้าต่อไปแล้วก็ทำให้เด็กมีความรู้สึกที่ดีขึ้น
ครับ ก็เรียกว่าการันตีได้ว่าโรงเรียนสตรีวิทยา2นี้ให้การสนับสนุนทุกกิจกรรมเลย
ค่ะเด็กมีศักยภาพด้านใดเราเอกลักษณ์ของโรงเรียนเราก็คือเป็นโรงเรียนที่มุ่งมั่น
ครับ
พัฒนาศักยภาพผู้เรียน
ครับ
คุณจะเก่งดนตรีเราสนับสนุนดนตรีคุณสนับสนุนเก่งกีฬาเราสนับสนุนกีฬา
อืม ครับ
สนับสนุนทุกประเภทวิชาการคุณเก่งวิทย์คณิตเราก็เปิดห้อง
อืม อืม
วิทย์คณิตเข้มข้นให้โครงการพิเศษห้องเรียนพิเศษให้เก่งอังกฤษ
ครับ อือฮึ
คุณอยากเรียนภาษาอังกฤษโปรแกรมเราก็เปิดให้
อืม
เปิดภาษาจีนเข้มข้นคือเรามีทุกอย่างหลากหลายตอบสนองผู้เรียน
ครับ
เรียกว่าอยากทานผัดไทยได้ทานผัดไทยอยากทานก๋วยเตี๋ยวลาบน้ำตกได้ทานหมด
ก๋วยเตี๋ยวอา ครับ
ตามความถนัดและสนใจคือเราคิดว่าเด็กทุกคนมีค่าเราต้องพัฒนาให้เขาตามความถนัดสนใจแล้วก็ตอบสนองความต้องการเขา
ครับ
นักกีฬาอาจจะไม่เก่งเรื่องการเรียน
อือฮึ
อย่างนักกีฬาตอนนี้นักเทนนิสเห็นไหมคะมีเงินตั้ง 4,700 ล้าน
ครับ ครับ
จากการเล่นกีฬาเพราะฉะนั้นอัจฉริยะของคนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดนตรีก็ได้ด้านกีฬาก็ได้ด้านวิชาการก็ได้เพราะฉะนั้นเราอยากให้คนในประเทศไทยหรือครูบาอาจารย์ก็ตามอย่ามองเรื่องในห้องเรียนมากเกินไป
อือฮึ อือฮึ ครับ
เด็กที่มีความถนัดด้านไหนแล้วส่งเสริมให้ถูกทางเนี่ยเขาก็สามารถไปสู่ความสำเร็จได้
อือฮึนี่คือท่านรองบุญสมเดชธรรมฤทธิ์ครับแล้วเรามาวันนี้ก็เพราะว่าทางโรงเรียนสตรีวิทยา2มีสระว่ายน้ำ50เมตรเลยนะอาจารย์
นะคะ ค่ะ
สระมาตรฐานโอลิมปิกเลย
ค่ะ
อันนี้อยากทราบที่มาที่ไปของสระว่ายน้ำหน่อย
ก็เป็นศาสตร์ที่ทางสพทเนี่ยมองเห็นว่าตรงจุดย่านเนี้ยนะคะเราก็เป็นศูนย์กลางของชุมชน
ครับ อืม
ก็ได้ให้งบประมาณบวกทั้งความ สามารถของผู้บริหารในยุคนั้นนะคะ
ครับ
ก็ทำให้ได้งบประมาณในการจัดสรรสระว่ายน้ำ
ครับ
ซึ่งเราก็ดำเนินจัดการแข่งขันมาตลอดนะคะในเรื่องของ
อ๋อมีทัวร์นาเมนต์
ค่ะ พิกุลแชมเปี้ยนชิพเนี่ยถ้าไม่สะดุดไป2ปีเนี่ย ปีนี้จะเป็นครั้งที่16หรือ17แล้วนะคะแต่พอดีมันมีช่วงเหตุการณ์น้ำท่วมบ้านเมืองอะไรก็ตามก็สะดุดไป2ปี
อ๋อ ครับ ครับ
ปีนี้ก็เป็นครั้งที่14แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นครั้งที่10
อืม
16หรือ17เนี่ยค่ะ
ครับก็เป็นทัวร์นาเมนต์ประจำที่ทั้งสโมสรทั้งโรงเรียนต่างๆรู้ดีว่าจะต้องส่งนักกีฬามา
ค่ะ ค่ะ
ร่วมการแข่งขันพิกุลแชมเปี้ยนชิพในส่วนของโรงเรียนสตรีวิทยา2เราเองนะครับในการสนับสนุนนักกีฬาว่ายน้ำนี่ท่านลองให้แนวทางหรือให้นโยบายยังไงบ้างครับ
เราก็สนับสนุนนะคะในการฝึกซ้อม
ครับ
ในการเอื้อโอกาสให้เด็กได้มีการแสดงออกรับทั้งเด็กความสามารถพิเศษเข้ามาแล้วเมื่อเขามีความสามารถเราก็มีโค้ชที่จะฝึกขณะเดียวกันเราก็มีการจัดการส่งเข้าแข่งขันในรายการต่างๆนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็
ครับ อืม
ส่วนสำคัญที่สุดก็คือตัวนักเรียนและก็ผู้ปกครอง
ครับ
ให้การสนับสนุนแล้วก็มีนักกีฬาว่ายน้ำที่เป็นแชมป์ระดับรายการของประเทศไทยเนี่ยหลายรายการด้วยกันนะคะ
ครับ
ซึ่งในสิ่งเหล่านี้เราก็ถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างนักกีฬาให้กับทางทีมชาติไทย
อือฮึ
หรือประเทศของเรา คนเก่งไม่มีสนามลงนานๆเข้าก็จะเลื้อเวทีก็ไม่มีความสามารถ
อืม
เพราะฉะนั้นดิฉันถือว่า โรงเรียนสตรีวิทยา2นั้นจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างคน
ครับ
ในหลายรูปแบบ
ครับก็เลยเกิดเป็นพิกุลแชมเปี้ยนชิพ
ค่ะ
ต่อเนื่องมาปีนี้ปีที่14นี่ท่านรองบุญสมโรงเรียนสตรีวิทยา2เราคาดหวังกับทัวร์นาเมนต์นี้ยังไงบ้างครับ
เราก็คาดหวังว่า จะมีนักกีฬาซึ่งอาจจะหายไป2ปีเนี่ยนะคะ
ครับ
มีการมาเข้ามามีความสุขที่จะมาเข้าแข่งขัน
อืม
เหมือนกับคืนความสุขให้เด็กๆเราอะนะคะตามนโยบายของ
อ่าครับ ครับ
รัฐบาลยุคนี้ว่าคืนความสุขให้นักกีฬาคืนความสุขให้ประชาชน เด็กก็จะได้มีสนามลงแข่งขันได้พัฒนาฝีมือ
อือฮึ อืม
ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ
ครับ
และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเพื่อสุขภาพพลานามัยด้วย
อือฮึ
ในสิ่งเหล่านี้ก็อยากให้เกิดให้เห็นถึงจะมาแล้วไม่ชนะเลิศก็อย่างน้อยที่สุดได้มีสนามลงได้มีโอกาสที่จะพัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วเด็กไทยเราเนี่ย ว่ายน้ำไม่เป็นเยอะนะคะถ้าทำสถิติแล้วว่ายน้ำไม่เป็นเยอะเพราะนั้นเราต้องส่งเสริมเรื่องว่ายน้ำนะคะค่ะ
อ่าฮะ ก็คงต้องเชิญชวนทั้งศิษย์เก่าทั้งครูอาจารย์ที่อยากจะกลับมาเยี่ยมเยียนสว2ให้ช่วยมาเชียร์น้องๆสว2ในรายการพิกุลแชมเปี้ยนชิพหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะก็อยากเรียนท่านผู้ปกครองนะคะ ทั้งศิษย์เก่าทั้งประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงหรือประชาชนที่มีความรักในกีฬานะคะ
ครับ
ให้มาดูเด็กๆของเรามีตั้งแต่เด็กประถมเนี่ยนะคะ
อือฮึ อือฮึ
มัธยมมาแข่งขันกีฬาว่ายน้ำ มาช่วยให้กำลังใจกับเด็กๆเขาแล้วก็อย่างหนึ่งเราอยากให้สนามนี้เป็นสนามนอกจากจะสร้างนักกีฬาทีมชาติแล้วก็เป็นสนามที่ส่งเสริมเรื่องการออกกำลังกายฝึกการว่ายน้ำเพื่อชีวิต หรือทำให้เด็กเนี่ยเห็นตัวเองว่ามีคุณค่ารู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
อืม ครับอีกนิดครับท่านรองครับแล้วถ้าผู้ปกครองก็สนใจอยากจะให้น้องๆมาเข้าโควต้าหรือว่ามาเรียนสตรีวิทยา2ด้วยการเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเขาจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
อย่างน้อยที่สุดเขาก็จะต้องมี
ผลงานไหมครับ
ผลงาน
อือฮึ
มีตัวการันตีเขาใช่ไหมคะว่าเขาเป็นตัวแทน
อืม สถาบันอ่าฮะ
ภาคตัวแทนเขตตัวแทนจังหวัดอย่างกรณีของเราเนี่ย
ครับ
ชนะเลิศในรายการต่างๆเนี่ย ก็ถือว่าเป็นระดับประเทศนะคะกีฬาสวทใช่ระดับประเทศเพราะฉะนั้นเขาก็สามารถที่จะนำผลการแข่งขันเนี่ยมายื่นในการสอบประเภทความสามารถพิเศษได้
ในพิกุลแชมเปี้ยนชิพครับผม อือฮึ โอ้โหเพราะฉะนั้นใครนะครับผู้ปกครองที่เตรียมที่จะส่งบุตรหลานในปีการศึกษาหน้าต้องส่งลูกบุตรหลานมาแข่งรายการพิกุลแชมเปี้ยนชิพด้วยนะครับเพื่อเป็น portfolio ให้กับบุตรหลานและนี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พิกุลแชมเปี้ยนชิพการแข่งขันว่ายน้ำของสวท ซึ่งจัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 14 แล้วนะครับที่ทางสตรีวิทยา2และท่านรองบุญสมเดชธรรมฤทธิ์รวมทั้งคณะผู้บริหารทุกท่านได้ทุ่มทั้งแรงกายแรงใจในการสนับสนุนและส่งเสริมให้มีทัวร์นาเมนต์นี้ขึ้นมาวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านรองบุญสมมากครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ